อัปเดตองุ่นให้ดูหน่อย นี่
<laughs>
<laughs> รอ
มันหุ่นไร้เม็ดเหรอ
หวานเจี๊ยบหยอกหยอกหยอกอันนี้หยอกแต่นี่มาดู นี่เริ่มเป็นเม็ดๆแล้วนะ
เยอะมากเลย
นี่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  ดูเหมือนจะได้ช่อใหญ่กว่าเดิมกว่าปกติ ตั้งแต่ใช้จิ๊บยืดช่อไป ส่วนนู้นยังไม่สุกนะทุกคนนี่ดูดิ นี่กี่พวงเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนู่นหนักขบวนอีก <laughs> ขี้เกียจนับ สุกแล้ว
โอ้พวกนั้นสุกแล้ว
พวงมันเริ่มเลย ดู นู่น
โอ้สุกแล้ว
แม่รับแม่รับทาดา มันก็ค่อยๆสมบูรณ์ขึ้นเรื่อยๆนะอ่ะแม่ลองชิมดูนี่อ่ะ เนี่ยดำๆนี่น่าจะหวาน อืม
เปรี้ยวนิด
เหรออืมอืม
ๆแต่มันก็รสชาติองุ่นองุ่นนั่นแหละ
อร่อยนะ อืมอมเปรี้ยวอมหวาน
กินดี
กินดีอยู่นะ อืม เฮ้ยอร่อย
สำหรับแม่ก็เปรี้ยวหน่อยแหละ
ภูมิใจแล้วได้กินองุ่นเหรอ
แต่อร่อย
เปรี้ยว <laughs> พวงที่เหลือเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะได้เยอะแค่ไหนจะได้ใหญ่แค่ไหนและรสชาติจะดีแค่ไหนนะฮะนี่รอบนี้ติดเต็มเลยเพียบเลยนะฮะทุกคนดู นี่